ตามผมอ่ะ
ตามผมครับยังไม่เดิน
อ้าวโอเคโอเค
เมื่อกี้มันแก๊ปเขากดอัดไม่ติดกันนะมัน
อ๋อกำลังไม่ติด แล้วเรากดตอนที่สามลุมหนึ่งยัง <laughs> คุยเลยแล้วยังรอดอยู่
อะไรพี่ เอาน้ำเปล่าไหม
ยังไง
เอาแต่เอ็งกดอัดไม่ติดไว้แก๊ปเมื่อกี้เนี่ย
ติดดิ
ไม่ติด แต่พี่ไปกดใหม่แล้ว
พี่เอาเย็นเย็น เย็น
เย็นเย็นเย็น
คิดอะไรเยอะ คิดเยอะ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก็เช้าแล้วอย่าไปคิดเยอะ เราเราเสียเปรียบแบบรุนแรงแล้ว เฮ้ย
อืม
ลงเหนียวเหนียว ไม่ได้หรอกเข้าห้องน้ำเราไกลไปตัด
มีมีอายุก็แบบนี้เหนียว
เอ้ย เฮ้ยผมกล้าเล่นอย่างนี้กับพี่เลยเหรอ
งั้นดิมึงก็ล่อเข้ามาหน่อยอยากโดน
โอ้โหแกนี่เธอชวนเธอท้าทายท้าใคร
ไม่ไม่ค่อยกลัวใครด้วยอ่ะ
ท้าใครเธอท้าใคร เธอท้าฉันแล้วก็แล้วไป เธอท้าใครขึ้นไปก่อน
ยังไงยังไง
อย่างนอกก็ยังไง
นี่ผมชอบคำนี้มากเลยพี่
เออ อย่างนอกก็ยังไงเอายังไงแก๊ปเออไม่ใช่แก๊ปนี่หว่านี่ใครนะนี่โอเหรอ
ประทับใจ ประทับใจคำนี้มากเลยพี่ยัง
โอ้ยางนอกก็ยังไงยังไง ฉันจะเล่นแบบขัดใจเอ้ยอย่า
ก็มาสิ
พี่จะมาอยู่แล้ว โอ้มันจะบุกงงงง
บุกได้
เฮ้ยมาเลยเหรอหิวเหรอ
บุกได้
เออไม่รอดอีกคนแล้วดูท่าทางไม่รอดเงื้อมืออสุ
โอ้อยากกินอะไรกินไป
เฮ้ยอยากกินไปอย่าเปิด
วันนี้ผมเดินหมากหลวมมากเลย
เอ้าเพิ่มเข้าไม้ไม่ใช่หรอก
ฮะ
เธอพี่บีบพี่มันเก่งไงเอ้ย
ถูกต้องพี่
ขอโทษขอโทษอย่าเล่นนะ
ถูกต้องพี่พี่
กินไปเขา
อย่า
พี่
อุดเม็ดตัวเองแล้วไป
อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะอย่าอย่าไปคิดอะไรมาก
เม็ดก็ยังใช้ไม่ได้
แค่อย่าเล่นอย่าเล่นเฉยไม่ได้
เข้าใจ
เราใช้โอกาสนี่แหละ
เลย
พี่ทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งไปเลยให้เขาตันตัวเอง
โอ้พี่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 ผู้ลิงผู้
เฮ้ย
เออไม่มีใครเขาเดินอย่างนี้หรอก
นี้นี่แสนห้านะพี่ แสนห้านะพี่
อะไรมะ
เพราะเราเดินแบบไม่มีความรู้เนี่ยเรามีแต่ความคิดอย่างเดียว
นั่นไงกูว่าแล้ว
พี่พี่ลิงคู่นี้สวยพี่ให้แสนห้าพี่
อาจารย์เราได้สั่งสอนไว้
อาจารย์ที่ไหน
นี่
โอ้ยให้แสนห้าพี่
สั่นเฮ้ยมึงสั่นแล้วกู
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย
มาสิครับวัยรุ่น
เฮ้ย ไปดิหน้าขุนตีผมก็ก็เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเรือมาบล็อกได้นี่หว่า
เฮ้ยโอ้
ไม่ต้องไปลอกเลยพี่
อย่าบอกเต็มดิ สามสี่ใส่เข้าไปเลยเอาแบบ อย่างนี้เลยไอ้ไงไม่สนใจแล้วมันนอก
เฮ้ย แต้มนี้มันแต้มนี้มันพวกวัยรุ่นสร้างตัว
มัน มันนอกประเด็นการ การหงายนี่มันคือนอกประเด็น หงายนี่มันนอกประเด็น
ถอยดีจ้า
ยังไงยังไงยังไง
เออถอยมาดีจ้าจะไปยุ่งอะไรกับเขา
กลัวใช่ไหม เธอกลัวฉันใช่ไหม
เออ
เธอเธอถอยยันเลิกอะเธอถอยถอยยันเลิกอะเธอขาดความเข้าใจ
ถอยมาดิ
เธอขาดความเข้าใจจะเดินอย่างนี้
ไม่เป็นไร โอ้ยความเข้าใจเดี๋ยวไปหาข้างหน้าพี่ลุย
เฮ้ยเธอยังรู้อย่างมีลุยกับฉันได้เหรอทิ้งอย่างเดียว
ผมเหวี่ยงเข้าไป
ปักเข้าไปตรงนี้
เอามาดิพี่
เฮ้ยเอามาเธอท้าท้าใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้อันนี้น่าจะเดินผิดจริง
เธอท้าฉันใช่ไหม
ไอ้
เธอมั่วแล้วใช่ไหม
ไอ้ ไอ้ไอ้นี่กูน่าจะเดินผิดจริง
เธอมั่วใช่ไหม
มั่วแล้วไงอ่ะพี่
เธอกินเข้าไปสิเธอมั่วใช่ไหมเธอมั่วกับฉันใช่ไหมเอาเอา
มั่วก็มั่วกันดิ
ลุกเข้าไปเอาเอาแล้วไม่รู้ใครเป็นใคร
เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น
ไม่เย็นแล้วมันมืดแล้ว
โอ้โหใช่ไหม
โอ้โหดูใครบุกใครเนี่ย อ่าอ่าอีกอีกทีเนี่ยนะเธอซ่าเหรอเธอซ่าเหรอเธอซ่ากับฉันใช่ไหมเออไม่เธอไม่เย็น
เฮ้ยอันนี้ไม่ดีนะ เอ้ยใจเย็นดิพี่
ต้องกินก่อน
แล้วมันมืดแล้ว
ใจเย็นดิพี่มึงทำงี้
มันมืดแล้วไม่เย็นแล้วจะกระซวกเธอ
มันแรงมันแรงแล้วเธอจะเอายังไงกับฉันน่ะ
อือ มันจริงๆ
มาดิมาดิวัยรุ่น
เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น
เดินผิดแต่ยังไม่กลัวครับผิดจะไม่สำนึกอะมีอะไร
เฮ้ย
ดวง
เปล่า
เฮ้ย
ดวงกับดีวันนี้พี่
ตาไป
ฮะ
ผมกินมาพี่ได้เปรียบเยอะนะดูพี่เขาดิ
ตาไป ตาไป
ใช้คำว่าดวงดี
โอ้โหบอกว่าดวงนี้เดินฝีมือล้วนๆโอ้กูตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องพี่
เมื่อกี้มันต้อง
ฝีมือล้วนๆบอกว่าดวงอีกแล้ว
เมื่อกี้มันต้องเน้นนิดนึง
ใช่ไหม
เน้นนิดนึงไม่ได้พี่โจ๊กเก่ง ไม่หรอก
เชื่อเลย
ถึงเขาจะเก่งเขาแก่แล้วเราไม่กลัวเว้ย
คือไม่ชอบคำนี้แหละ ไม่ชอบคำนี้แหละ
เก่งแล้วไง
ไม่ชอบคำนี้แหละ
เรามวยสดอ่ะบทเข้าไปเดี๋ยวเขาเผลอเอง
โอ้ยสดบทเก่าเว้ย เฮ้ยไม่
เข้าไม่ได้ได้เปรียบหลายคนเลยพี่สายตาด้วยพี่
นี่อะไร
แถมเราลุมอีกอ่ะสนุก
ดูก่อน
ใช่
ดี
โอ้ย
โคนต้องถอย
โอ้ยเวทกรรมอีก
โคนเข้ามาไม่ได้โคนเข้ามาถึงแพ้เลย
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวดูก่อนเขาเขามีอะไรบ้างสะบัดธงสะบัดไทยอะไรเปล่า
เยอะ
ไอ้แต้มมีอะไรบ้างวะ
ปล่อยเขาแทง
ไป
เท่าไหร่นะ
โอ
อ้้าว
ยเดี๋ยวนะลุกได้อยู่
ยังไง
เฮ้ยอย่างนอกอย่างในเขาบอกเดี๋ยวนะ
ยังนอกหรือยังไง
มาดิมาดิมาดิวัยรุ่น
ก็แลกกับม้าได้
ก็ก็ช่วยช่วยวางเรือ
ไม่ถูกเลยกูไปเดิน
ช่วยวางเรือให้มันดีๆหน่อยนะพี่โจ๊กนะ
ก็บอกแล้ว
พี่จะลุกก่อนไหมหรือจะไม่ลุกเลย
ลุกเนี่ย
แต่มันก็ตายเหมือนกันนะนี่
เฮ้ยลายไป
มันก็ตายคืออะไรพี่
กินไหมให้กินคืนไหม
โอ้โหกินอยู่แล้วไม่ต้อง
ไอ้เม็ดอีกตัวนึง
ไม่ต้องมาบอกผมกินแน่นอน
เฮ้ยหรือเอาม้าเขาออกดีวะแลกกับม้าดีกว่า
ไม่รู้
เม็ดสองตัวเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่ใช่ไอ้น้องต้นนะที่ปล่อยให้รอดไปได้อ่ะนี่
เฮ้
ต้องมีด่ากระทบด้วยอ่ะ
ย เฮ้ยเอาเสมอก่อนไหม
เอาเสนอบอกเลย
เฮ้ยเสมอไปหากระดานหน้าแล้วพี่กระดานนี้มันไม่มีแล้วนี่
โอ้โหเสี่ยงทุกดอกเลย
เขากำลังได้เปรียบอยู่
แน่นอน
เป็นไรเนี่ย
นี่ก็ถอยลงมาเนี่ยเสมอเขาก่อน
ก็หนีเรือไปตาม
เอาเสมอลงเออแลกกับม้ามันไม่ได้เสียหายหรอก
มาแรกเรือ
แลกกับม้ามันเสียหายที่ไหนล่ะ
เสียดิพี่ เสียดิพี่
นี่กูว่าโดนแต้มนี้ไง โดนแต้มนี้ไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนแต้มนี้ โดนแต้มนี้ไง
ไม่โดนอะไรก็ถอยไปทีเดียว
ถอยไหนถอยนี่แลกกันก็ไม่ได้ดีกว่า
ขึ้นไปข้างบน
เสียจังหวะถอนคน
โอ้ยชิบหายเดี๋ยวกูก็ไม่เห็นแล้วก็มาทางนี้เออมาถูกอยู่นี่ว่ะเฮ้ยกูเป็นคนช่วย
เฮ้ย เฮ้ยต้น
เฮ้ยเราลืมไปเราลืม
เลยเว้ยเฮ้ย
ต้น
ผิดเราอยู่
กูเป็น
แม่งเป็นต้น
ผิดข้าง
คนช่วย
ต้นต้นแม่งเป็นไส้ศึก
ไงพี่โอ ต้อง
กูเป็นคน
แทงเข้าไปทีดิ
ต้องต้อง อยู่ผิดข้างพี่โอต้องลืมลืมลืม
กูเป็น กูเป็นคนช่วยเลย
เออต้องอยู่ข้างนี้
ลืมลืมลืมพี่โอ
กูเป็นคนช่วย เอายังช่วยเลยช่วยช่วย
เอ็งต้องอยู่เอ็งต้องอยู่ข้างพี่
น้องหยอกน้องหยอก
ช่วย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 
นี่ ไปเอาไง
ดูภาพพี่
กินแล้วกินแล้วเอ
ลืม
บล็อกเข้าไป
อเออไอเราบางทีก็มึนเว้ยเมาหมัดเหมือนกัน
มา
เล่นมากก็เมา
พี่ชอบคลองไหนพี่โจ๊กพี่ออกไปเลย
เฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวต่อใช่ไหมพี่
เฮ้ยก้าวแล้วอ่ะพี่เหรอ
ขยายมายังเดินแบบนั้นอยู่อีกเหรอ
อะไรอีกอะ
นี่
ทำเรา <laughs> แต่
โชว์เข้าไปดิ
อ่าปิดเด้ปิดเด้สู้เด้
เดี๋ยวศูนย์นะ
กลัวที่ไหนล่ะ
ฮะ ไม่ปิดหรอกเดินก็เท่านั้นแหละขอกดหน่อยดิพี่ยังไงกับผม
เฮ้ยไม่ปิด
พี่จะมาไหมผมได้เยียงคิดเข้าไปสักทีหนึ่ง
เอ้ย
ตอนนี้ชนะพี่
กดก่อน
ตีไส้แตกเลยเนี่ย
ปิดเลย
นี่
ปิดเลยไม่ลังเลเลยปิดเลย
มีเสียงมีเสียง เอ้า
ปิดเลยมาปิดเลย มาเด้เอายางมายางเอายางเอาไม่เอายังไง
โอนพี่
เอฟซีบอกโคนเหรอ
เฮ้ย เอฟ ซี เฮ้ย เอฟ ซี
ตีเข้าไปดีกว่า
เฮ้ยตียังไงยังไงเอาไง
จะตีทำบ้าอะไรทำไมไม่ถอน
อะไรนะฮะ
ตัดตัดกำลังพี่โอนเนี่ย
ฮะ
ทำไมไม่ถอน
ยังไงนะอย่างนี้เหรอ
ทำไมไม่ถอน
ยังไงแทงนะแทงนะ
เดี๋ยวก่อนดีรอ
จิ้มโคนเข้าไป
อย่าอย่าอย่า
รอแต้มนอกอย่าแยกกันได้ทุกคน
โดนลูเบีย
เอ้ยมีคนรู้พี่โจไหม
มีแต่คนรัก
คนคนรักคนรักเยอะคน
มีคนรัก
รัก
เกลียดคนเกลียดคนเกลียดที่เยอะกว่า
นี่นะแทงกิฟ
อ่านี่ไงไต่ไปแทงกิฟเหรอ แทงสวนเลยแทงกิฟมามาเนี่ยแทงกิฟอ่ะ
กินเข้าไปดิ
กินเข้าไปบ้างดิ
ทิปอีกทิปอีก
อ่าลงเด้ลงไม่ได้เหรอ
แทงนี้ดิ
ลงไม่ได้ไง
ลงได้พี่แต่รอดกว่าไม่รู้
เอ้ยมันต้องรอดเนี่ยไอ้ทิศเดี๋ยวต่อเรือเนี่ยเธอจะมีอะไรมาเก่งเนี่ยฉันมาสู้กับเรือเนี่ยฉันเม็ดแบบ
ขอบคุณครับ
มีเรือมาที่ผมเม็ดเดียวนะ
ต่อเรือก็ต่อเรือไป
ต่อเลย ตัวที่ไหนเล่า โอ้เดี๋ยวจะ
ลึกเหรอ
ไม่มีตัวมาทำนี่ว่าเขาไม่มีตัวมาทำนี่
โคนตายทีหลังพี่
ไหว
ว่า
โคนมันตายทีหลัง
สมาชิกเอาไง
เฮ้ยมีสมัคร
โคนมันตายทีหลัง
อย่างนี้ไอ้ต้นบอกอย่าบอกอย่างนี้ดิพี่ไม่อยากเดินเลยเนี่ย
โอ้ย
ที่หลังให้มันเร็วๆหน่อยเรื่องพวกเนี้ยให้มันเร็วๆหน่อย
ตายไม่ตัด
นี่ยังไม่ชนะนะเฮ้ยอย่าคิดว่าชนะมานะฉันเน็ตทุกคนนะจ๊ะ
ไรมากเดี๋ยวก่อนดิพี่พี่อย่าเพิ่งขึ้นมาเมตรอะพี่อยู่ตรงนั้นไป
เออ เออ เอา เดินก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ไอ้ผลผมเดินได้นะพี่
เฮ้ยมาคุณฉันเดินได้นะเธอเอาอะไรมาเข้าเดี๋ยวเธอต้องเฝ้าตรงนู้นนะฉันบอกให้ก่อนนะ
พี่โจ๊กคิดว่ามีเรื่องนั้นเหรอ
เฮ้ยมีเรื่องนั้นด้วยเหรอมีอะไรไงวะ เฮ้ยถูกป่าวะเดี๋ยวนะมาอยู่ไหนมาอยู่นี่ไหม
จำไม่ได้เหมือนกัน
อาชีพหายกูก็กินเนี่ย
ถ้าจำนี่พี่ว่าเอ้ยไม่ใช่มันต้องอยู่ที่มันอยู่นี่โดนกินไปนานแล้ว
หาผูกเม็ดอยู่
อ๋อมาอยู่นี่ใช่ไหมเอาขอโทษ
มาผูกเม็ดอยู่
เออเราก็ตาลาย
อ๋อเมื่อกี้ผมว่าแล้วทำไมผมถึงเสมอ อ๋อ
ไม่ใช่
เดิน
มันหลายคน
หยอกหยอกหยอก
หลายคนมันก็โกง
ล้อเล่นพี่หยอกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แต่ผมคิดจริงเมื่อกี้ว่าผมเสมอเมื่อกี้
แน่หลายมันก็ต้องมีว่าเออต้องมีแย่กันแล้วมันจะ
พี่โอก็คลิปมาพี่
เธอเสมอไหม
เสมอนะ
เสมอฉันก็ยังอยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไม่ได้ชนะผมนะลูกนี้บอกก่อนไม่ชนะนะ
อืมตาของแก๊ปดี
แต่ก็ยัง
เออ
เห็นแล้ว
ไม่แพ้
อ่ามาเด้มาเด้มาเด้
ไป
มาเด้ติดเข้าไปแล้วตีลูกก็ไม่ได้มาเด้มานะ
มาตะเกียบ
เขารู้อ่ะเขาไม่ยอมให้เข้า
โอ้นี่มันม้านะ เดี๋ยวเธอต้องกลับเดี๋ยวจะดึงเม็ดลุยกับเธอโอ้โหไม่ได้ชนะฉันง่ายฉันตัดโคนเธอลองหงายเธอยังไม่ชนะฉันเลยหงายมากินนี่อีกเสมอสองเสียดบังเรือถูกป่ะ
พี่โจ๊กบ่นอะไรวะนี่
อืม
โอ้โหพี่
เอาสิกัดเข้าไป
ใจเย็นดิพี่
อ่า
พี่น้องกัน
ก็ไม่เป็นไรเธอก็เฝ้าไปสิ เธอก็เฝ้าไปสิ เธอถึงก็เดินยึกยักอย่างเงี้ยเธอจะมาทำอะไรฉันน่ะ เดี๋ยวเธอห่างเอาโคนออกเรือเมื่อไหร่ก็เสร็จ
พูดจามีเหตุ
เธอเอาเรือมาลำเดียวเธอก็ตีฉันไม่ตาย เธอไม่มีพวกมาน่ะ แต่ถ้าเธอโคนไปเมื่อไหร่เธอก็โดน
เม็ดมาเปล่า
สลับ
เม็ดไปก็ได้มันไม่ได้มีอะไรเลย
อ่า
เม็ดไปก็ยังได้เลย ก็ยังไม่มีอะไรเลยอ้าวลูกก็ปิดไม่ได้ไง
ลุกยิงสิ
นี
เอ่อฉันก็อย่างเงี้ยเธอ
เมื่อยแล้วยืนนาน
ยังไง
ไม่รู้
ไม่บอกเหรอ
ไม่บอก
ยังนอกหรือยังไง อะไรของเธอแต้มเดียวเธอก็ยังจะเอาเดี๋ยวเนี่ย แต้มเดียวเธอก็เดินอีกเหรอ เสมอไหม <laughs> มันเอาเข้าไม่ได้อะเอาดิเข้าไงอ่ะมันต้องเอาขุนหรืออะไรไปผูกกับตัวนั้นใช่ไหม
ฮะ
ใช่ครับใช่
มันไปไม่ได้
เวลาอยู่ข้างเรา
ไม่เป็นไรเธอออกโคนเมื่อไหร่ฉันตีหงายกับเธอเท่านั้นนะ
ก็มาเลยพี่วัยรุ่นนะ
อ่า เธอพลิกไปยักมาเธอทำอะไร
สลับดอกเอาโคนลง
เธอ ไม่เป็นไร เอาคนลงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาผมเดินหงายนี่เลย หงายเลยให้สองมาเลย ไม่ให้กินนะ นะเดี๋ยวจะบังเรือด้วยให้เรือตายไป ก็เดินเธอจะมาเดินคนเดียวได้ไงล่ะ
ไม่ได้
กลับไป
ไม่ทำแบบนั้นไม่ได้
เธอจะมาเดินคนเดียวได้ เออ
ถอยอย่างเดียว
โอ้โหเรื่องเหนียวหอยบอก เดี๋ยวไปนี่มันหมุนไปเข้านี่ล็อกนี่ผูกไว้เนี่ยเราเข้ามากินอะไรผมไม่ได้แล้วไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่า
อ่านข่าวแล้ว ถ้ากินเม็ดมีสิทธิ์ชนะ
ไปเลยดีกว่า อืมถ้ากินได้นะ ถ้ากินได้นะเนี่ยผมอยู่อย่างเงี้ยก็จะเข้ามากินผมได้ไง เขามาได้แค่ตัวเดียวผมมาเนี่ยจะเข้ามากินตรงนี้ผมได้ไง เออถ้าเดินไป เราเดินไป อ่าอ่าไปเหรอ ไปใช่ไหมไปใช่ไหมไปสิออกไปสิออกไปสิโคนไปสิโคนเธอไปสิ แต่โคนเธอกล้าไปไหม
เหนียวนะ
ก็โตมามันสู้เรือได้พี่
อ๋อ ผมเพิ่งรู้นะพี่
อ่า
กินแล้วสิบหกแล้วก็รับหก
กล้าไปโคนที่ไหนล่ะ
อืมผมต้องยอม
แต่เปรียบ
วัดดวงเราไม่แพ้หรอกเดี๋ยวมากก็เจ้า
เออ
เราต้องเอาตัวขึ้นให้ได้ ขอให้เขากินก็ให้กินไปเราดูอ่ะเราดูเรามีจังหวะของเรา ต้องเด็ดขาด
จริงก็เป็น
หงายได้ต้องหงายนะ รอไม่ได้หงายได้ต้องหงายนะผมก็ เธอคิดดีแล้วหรือคุณเจ้าขา อ่าไปเนี่ยอย่างนี้จบเลยจบเท
เอาเข้าไป
ตีลงนี่เลยฉันลงนี่ก็ได้ลงตาไหนฉันลงได้หมดทุกตา ลงอย่างนี้ดีกว่าลงแบบเท่ๆ ลงแบบเท่ๆ
ได้ที
ไม่ได้หรอกเธอมาทำอะไรฉันไม่ได้เพราะหนุ่ม
ขาด
<laughs> เดี๋ยวพัดจะไล่เธออยู่อ่ะกินโกเร็วฟรีตัวกินโกเร็วฟรีตัวเธอโดนฉันไล่แน่
ลงแข่งเจ้ามันก็ไม่ดี
ไม่ได้อย่ามาเอาพี่เลยแต่พี่พลาดพี่ก็ยังมีลูกเหนียวอยู่ ก็ผมมันเสมออยู่แล้วพี่มันมีจังหงายถ้าไม่มีจังหงายผมแพ้ มันไม่มีจังหงายผมแพ้
ยกอ่านขนาดนี้เลยเหรอพี่
โอ้โหอ่านไปถึงนู่นนะ
เสียเม็ดตัวนี้ดีไม่ดีอาจจะได้หลอกไปกินมาตะล่อมไปตะล่อมไป
จะได้ไล่ด้วยเออ เอาเอาเอา เด้งไปได้พนมเด้งไหม เด้งไหมลุกอยู่ เด้งไหมเนี่ย เอาเอาเอาเริ่มเครียดแล้วไม่ให้กินนะ นี่ไม่ฉันไม่ให้เธอกินนะจะไม่บอกก่อน
ลองกินไว้เอาโคนไปไล่ได้ไล่บ้าง
รถฝานเดียว ลุกก็
ไม่รู้แล้ว
เขาเลือกเที่ยว
ต้องระวังแล้วถ้าเขารู้เนี่ย
แม่ผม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 ว่า
ใช่แต่ว่า
เออคนโคนตัวเดียวเขาไล่เราไม่ตาย
ด้วย
เดินได้เดินเรือตัวเดียว
อืมก็ได้เดินได้ตัวเดียว ขึ้นไปกินบอกว่าม้าไปผูก
ถูกแล้วล่ะ
ขึ้นไปกินบอกว่าม้าไปผูกได้
ใช้เรือไปตรงนั้น ถูกแล้วรอเข้า
บอกว่าม้าไปผูกคนเนี้ยตัวโคนตัวเดียวชนะอะไรผมได้หรอกไม่ได้
เยี่ยม
ฮะ
ถูกแล้วเอาโคนเข้า
เขาพี่จะร้องเพลงเล่นสปันเลย
ตีลูกคนนี้
<laughs>
เลี้ยวไปกินแล้วเราก็
ไม่เดี๋ยวผมกินเลยมาผมกินเลยก็ได้ ไม่ได้ยากอะไร
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอพี่โจ๊ก
อ้าวทำไมกินไม่ได้อ่ะ
ก็มันไม่ค่อยดีนะต้องรอกันดิ
เฮ้ยเป็นอะไรเพราะผมกินไม่ได้เหมือนกัน
อ่ากินได้กินได้
มันเป็นพลาสติกนะจะไม่
ได้
เฮ้ย
ถ้า
ไม่
อันนี้มันน่าจะเสมอพี่อันนี้ถามนิดนึงถ้าเดินขุนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูเราต้องเดินให้ถูกเขาหลอกล่อเราอยู่
ไม่พี่โอเขาจะลุกเต็มหน้าอยู่แล้วแผลเดียวถ้าพี่หมุนพุทธขุนมาเล่นกันชนะไหม
อร่อยไหมพี่
แม่ผมกันไว้ก่อนเดี๋ยวเขามาฮะ
ไม่ใช่พี่ อันนี้มันเสมอแน่อยู่แล้วเดินม้ามันก็เสมอพี่ต้อง
ทำไม
โอ้ยพี่กินโอ้
เดินขุนไป
เดินขุนทำไมเขาก็
ยมีความสุขแล้ว
ไม่ใช่เดินขุนไปก็ลุกกันดิ
เดินให้ เดินแล้วมันเหนื่อยเดินอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเออเดี๋ยวเขาจะเอาโคนมาเล่นกับผมอยู่แล้ว
เกียร์
ไม่วัตถุประสงค์ผม
ให้ไปกินเลย ลุกนี่เรามาลุกทันเลย
ผมจะ
โอ้โหดูสิแม่ เขาไม่เห็นแผนเราที่เขาเห็น เห็นแผนเรายังไงโดนบังคับแพ้เลยนะแพ้ผมเลยนะเดินตอนนี้เดินผิดแพ้ผมเลยนะบอกให้
แล้วก่อนดีก่อนที่ให้พี่โจ๊กอยู่ต่อต้องให้เขาปวดหัวก่อนคนต่อไปจะได้จัดการเขาได้
อ่าลุกอยู่ดูได้จะปวดหัวเนี่ยจะยื้อทำไมเนี่ยอ้าวมาเนี่ยเอา
มานี่มานี่
เขาเยอะเขาเยอะ
ยึดเธออยู่เนี่ยดูได้เธอจะได้ยังไงเอาแล้วเธอจะไปไหนล่ะ
เอาจริงๆเหรอ เออพี่
อ่าเอาไว้
โอ้ย
ห้ามทำไม